มนุษย์เงินเดือนแบบผมน่ะหรอครับ ชีวิตก็ธรรมดาแต่พิเศษก็เพราะมีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทยนี่แหละ เพราะจะฝากเงินก็ได้ดอกเบี้ยสูงพิเศษ หรือจะกู้บ้าน ผ่อนรถหรือขอสินเชื่อก็ได้ดอกเบี้ยต่ำพิเศษ จนใครๆคิดว่าผมเป็นคนพิเศษ คุณเองก็เป็นคนพิเศษแบบผมได้ แค่มี K Payroll Benefit บัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทย ใช้ความพิเศษของคุณวันนี้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา
รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนบริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย รายการ Money Shot เดินบัญชีเพื่ออนาคตกับ K Group สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนบริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายเรื่องใกล้ตัวนะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปติดตามหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะ มนุษย์เงินเดือนโดยเฉพาะหนุ่มสาวออฟฟิศเนี่ยวันนี้มีเรื่องมาฝากกันพลาดไม่ได้นะครับแต่ว่าท่านที่เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็มีเรื่องราวมีเทคนิคดีๆทางด้านการเงินมาฝากกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจนะครับคุณฟังสามารถย้อนกลับไปฟังรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot แล้วก็ย้อนกลับไปชมรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ของเรา www.youthcareyou.com www.yutcareyou www.youthcareyou.com นะครับล่าสุดมีผู้ให้เกียรติแวะเข้าไปเยี่ยมชมเยี่ยมฟังเยี่ยมอ่านจนทะลุ 5,300,000 เพจวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับและวันนี้ครับวันศุกร์ครับเดี๋ยวไปติดตามดูกันหน่อยว่าเทคนิคง่ายๆเพื่อการใช้ชีวิตสบายๆในออฟฟิศหรือว่าในที่ทำงานของเราไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือจะเป็นเจ้าของกิจการก็ตามเนี่ย3เทคนิคง่ายๆในการใช้ชีวิตสบายๆในสถานที่ทำงานเนี่ยก็คงนำไปใช้ได้ทุกท่านเลยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องนี้ครับผมเชิญพี่แก่ของเราครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสฝ่ายพัฒนาธุรกิจลูกค้าบุคคล ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน คุณปรเมศ พรหมบุรีมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้นะครับ สวัสดีครับพี่แก่ครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังรายการ Money Shot ทุกท่านครับ
นะวันศุกร์นี่วันศุกร์แห่งชาตินะวันศุกร์นี่ต้องสบายสบายควรจะต้องผ่อนคลายกว่าทุกวันทำงานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอย่างที่ฝรั่งเขาพูดกันว่า thank God it's Friday นะครับโอ้พอถึงวันศุกร์นี่ขอบคุณพระเจ้าเลยนะฮะ
ขอบคุณพระเจ้าเลยนะ
ใช่
จะได้หยุด2วันแล้วนะ
ใช่ถึงวันศุกร์สักที
ส่วนคนทำงาน6วันกับคนทำงาน7วันแล้วครับพี่ทำไง
โอ้อันนั้นก็ เอาใจช่วยก็แล้วกันนะครับ
ไม่พี่แก่บอกตัวใครตัวมัน
เอาใจช่วย
ใจช่วยนะ
เอาใจช่วยแต่ยังไงก็ตามพวกที่ทำงาน วันเสาร์ด้วยวันอาทิตย์ด้วยก็ค่ำลงก็อย่าลืมดูบอลเชียร์แมนยูกับผมด้วยก็แล้วกัน
นี่นะแล้วถ้าเกิดเป็นแฟนปืนแฟนหงส์แน่ทำไงอ่ะ
แหม
เชียร์หรือแช่ง
คือต้องบอกว่านะฮะถ้าเผื่อมันไม่มีปืนไม่มีหงไม่มีเชลซีไม่มีแมนซิตี้นะฮะ
ก็ไม่มันนะดิ
ต้องถามว่าใช่แล้วเราจะมีบอลให้ลุ้นกันเหรอ
ใช่
แข่งกันมันไม่มีลุ้นอ่ะ
นี่จะออกตัวใช่ไหมว่าระยะห่างอ่ะเหลือแค่5แต้มอ่ะจะออกตัวใช่ไหมว่าถ้าเกิดไม่สูสีมันจะไม่มันเนี่ย
อ๋อก็ เดี๋ยวคงต้องไปดูกันต่อไปอ่ะนะเพราะปีที่แล้วอึ้งมาทีหนึ่งแล้ว
ปีนี้อย่าอึ้งซ้อนกันเลยนะ
อึ้งมาทีหนึ่งแล้วแหมอุตส่าห์ประเภทอะไรนะ ไล่แซงเขานะฮะจนแบบทิ้งเขาไปได้โอ้โดนเขาแซงกลับม้วนเดียวจบเลยเนี่ย
ปีนี้อย่าโดนแซงกลับกันแล้วกันนะฮะสำหรับแฟนผีนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
ก็ นั่นแหละนะครับ
นะเอาละครับพี่แกครับมาดู3ทริปง่ายๆกันหน่อยเพื่อจะใช้ชีวิตสบายๆในที่ทำงานในวันศุกร์แบบนี้ครับพี่แขกครับ
ครับก็ในวันศุกร์แบบนี้นะฮะชีวิตสบายๆก็เลยเป็นห่วงกันนะครับว่าอันเนี้ยเอามาจากประสบการณ์เลยนะครับคือไม่ใช่ประสบการณ์ตัวเองนะครับประสบการณ์ทั้งเนี่ยทำงานมาด้วยเห็นเพื่อนพนักงานมาด้วยกันเนี่ยนะครับน้องๆในทีมเนี่ยเป็นกันเยอะเลยนะครับก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่า Office Syndrome
ออฟฟิศซินโดรม
ครับผม นะฮะซึ่ง Office Syndrome เนี่ยต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนะครับเราก็จะเกิดอาการปวดหัวเกิดอาการสารพัดอย่างเลย
ปวดคอปวดบ่าปวดหลังปวดสะโพกปวดตาปวดแขนปวดข้อ
ใช่ เดี๋ยว ไมเกรนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งทำให้อันเนี้ยมันลดประสิทธิภาพการทำงานของตัวเราเองรวมถึงประสิทธิภาพการทำงานของทีมเราด้วยนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยมนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็จะนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์
ครับ
ไม่งั้นก็จะอยู่หน้าเคาน์เตอร์รับโทรศัพท์นะฮะหรือว่ายืนคุมงานอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะอาการที่เราต้องทำอะไรนะฮะอยู่ แบบเดียวตลอดเวลาเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะเกิดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ
เพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีป้องกันซะก่อนจะได้ไม่เกิดปัญหาสุขภาพแล้วจะได้ไม่ต้องกระทบกับงานตามมานะครับ
ใช่ครับ
ครับ
เราก็เลยอยากจะแชร์นะครับเรียกว่า3ทิปส์หรือเคล็ดลับง่ายๆนะฮะในการที่ทำยังไงเนี่ยจะให้ร่างกายเราเนี่ยนะฮะเรียกว่าไม่ต้องมาปวดหัวปวดตัวนะฮะแล้วก็ต้องมาทำให้ต้องลางานอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ครับ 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 เอาละครับข้อที่1ครับพี่แก่ครับ
ข้อที่1นะครับก็คือเนี่ยเราควรจะต้องปรับอุปกรณ์ในการทำงานเนี่ยให้เหมาะสมกับตัวเรา
อย่างเช่น
นะครับอย่างเช่นโต๊ะเนี่ยนะฮะเก้าอี้นะฮะยกตัวอย่างอย่างเช่นเก้าอี้เนี่ยเวลาที่เรานั่งเก้าอี้แล้วเนี่ยนะฮะอันเนี้ยเท้าเนี่ยเราต้องวางแนบพื้นได้โดยที่เท้าไม่ลอย
เท้าไม่ควรจะลอย
ใช่ครับนะครับแล้วก็หลังเนี่ยนะฮะต้องสามารถพิงพนักเก้าอี้ได้นะฮะถ้าเผื่อว่าเราพิงพนักเก้าอี้ไม่ถึงเนี่ย
ครับ
หาหมอนรองเอวซะหน่อยนึงนะครับหรือว่า
หาหมอนรองเอวซะหน่อยนี่จะสบายขึ้น
ใช่ ใช่เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลานั่งเนี่ยนะฮะชอบบางทีนั่งเรียกว่าหมิ่นเก้าอี้อะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
ซึ่งมันจะทำให้เกิดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อได้ง่ายนะครับ
ผมชอบนั่งหมิ่นเก้าอี้โดยเฉพาะตอนถ่ายรายการไม่งั้นเดี๋ยวพุงโผล่
อ๋อเหรอ
อันนั้นไม่เป็นไรใช่ไหม อันนั้นไม่เป็นไรใช่ไหม
อันนั้นเคล็ดลับแต่ก็อย่านั่งนานนะครับ
ครับครับครับ
นะฮะ
แล้วโต๊ะทำงานแล้ว
โต๊ะทำงานเนี่ยนะครับก็ความสูงของโต๊ะเนี่ยนะครับก็ควรที่นั่งแล้วเนี่ยเราสามารถวางศอกได้
ครับ
นะครับโดยที่ไม่ต้องมาเรียกว่ายกบ่าขึ้นไปแล้วเกิดอาการเกร็ง
นั่งแล้วควรอยู่ระดับข้อศอก
ใช่
สามารถวางมือได้โดยไม่ต้องเกร็งหรือว่ายกบ่านะฮะ
ใช่ครับผม
ที่พักเท้าล่ะครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับก็คือว่าเท้าเนี่ยพอเรานั่งบนเก้าอี้เนี่ยต้องสัมผัสพื้นพอดี
ครับ
ถ้าเผื่อว่าไม่สามารถปรับไอ้ตัวเก้าอี้เนี่ยนะครับให้เราวางเท้าได้เนี่ย
ครับ
ก็หาอาจจะเป็นเก้าอี้เตี้ยๆนะครับอันนี้มาวางเท้าซะหน่อยหนึ่ง
คุณผู้ฟังฟังพี่แก่แล้วเนี่ยลองปรับไปด้วยก็ได้นะฮะถ้าใครฟังอยู่ในออฟฟิศนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วถ้าเกิดเป็นจอคอมเนี่ยเราควรตั้งยังไงพี่แก่
ก็จอคอมเนี่ยนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยน่าจะห่างจากเราเนี่ยนะฮะสักหนึ่งช่วงแขน
ห่างประมาณ1ช่วงแขนพอดี
ใช่เพราะว่าการที่ห่างหนึ่งช่วงแขนเนี่ยนะฮะอันเนี้ยจะทำให้เราสามารถปรับแสงสว่างเนี่ยไม่ให้แสงสว่างเนี่ยมันเข้าตาให้มันจ้าจนเกินไปนัก
และถ้าเป็นโน้ตบุ๊กล่ะครับ
ก็ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเราควรจะต้องมีคีย์บอร์ดนะฮะเพราะว่าคนที่คีย์งานเยอะๆเนี่ยนะฮะไปคีย์บนคีย์บอร์ดของโน้ตบุ๊กเนี่ยอันเนี้ยจะไม่ค่อยสะดวกทำให้นิ้วเราเนี่ยจะเกร็ง
ครับ
รวมถึงการใช้เมาส์เนี่ยฮะเราควรจะมีเมาส์แยกเสียบกับโน้ตบุ๊กไม่ควรจะใช้เมาส์ในโน้ตบุ๊ก
ครับ
นะครับ
นะเพราะว่าแป้นพิมพ์ที่ติดมากับโน้ตบุ๊กเนี่ยมีขนาดเล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
พิมพ์ก็ลำบากต้องเกร็งทำให้ปวดเมื่อยได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ
ฮะ ครับผม
อันนี้เป็นข้อแรกการปรับอุปกรณ์ในการทำงานให้เหมาะสมกับสรีระของเรานะฮะ
ครับผม
มาถึงข้อ2ครับพี่แกครับ
อันนี้ปรับอุปกรณ์ไปแล้วสิ่งที่เราต้องปรับต่อนะครับก็คือ
ครับ
ปรับพฤติกรรมในการใช้ชีวิตของเรา
หันมาปรับพฤติกรรมของตัวเรา
ครับผม
พฤติกรรมอะไรบ้างครับ
อย่างเช่นในที่ทำงานเนี่ยนะฮะอันเนี้ยเวลาเราทำงานอะไรก็ตามเนี่ยเราไม่ควรที่จะอยู่ในท่าเดิมเนี่ยนานเกิน1 ชั่วโมง
ไม่ควรอยู่ในท่าเดิมนานเกินกว่า1ชั่วโมง
ใช่ครับเพราะว่าการที่ไม่ขยับเขยื้อนนะฮะอันเนี้ยมันจะทำให้เกิดอาการเกร็งในบางจุดของกล้ามเนื้อ
หรืออาจจะทำให้หลับได้ <laughs> จุ่มปุกหลับเลย
<laughs> อีกอันนึงเนี่ยนะครับก็คือว่าเราเนี่ยไม่ควรจะใช้สายตานะฮะมุ่งอยู่จุดใดจุดหนึ่งนานเกินกว่า20 นาที
แต่ถ้าข้างๆสวยแล้วฮะ
ก็ เหลือบมองบ้าง เหลือบมองบ้างจะได้พักสายตาไปในตัว
<laughs> เดี๋ยวเขารู้ตัว อ๋อครับ
แต่อย่าไปจ้องเขาเกิน20 นาทีไอ้เนี่ยอาจจะโดนตบได้
ระวังถูกตบอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะ
ใช่ครับ
เวลานั่งเนี่ยเราต้องพยายามนั่งตัวตรงไหมฮะ
ควรจะนั่งตัวตรงนะฮะหลังเนี่ยต้องไม่งอนะฮะ
ไขว่ห้างบ้างได้ไหมครับ
ไขว่ห้างเนี่ยอันเนี้ยมันจะก่อให้เกิดการเกร็งของกล้ามเนื้อรวมทั้งหัวเข่าด้วยนะฮะอันเนี้ยไม่ควรไขว่ห้างนะครับแล้วถ้าเกิดว่าอาการปวดเมื่อยเกิดขึ้นมาเนี่ยควรจะเนี่ยลุกขึ้นเดินไปเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะครับนะฮะ
ครับ ครับ ไปยืดเส้นยืดสายซะบ้างก็ดี
ใช่ส่วนพวกผู้ชายที่ชอบสูบบุหรี่ก็อาจจะเดินไป
นะครับ ครับ
smoking club ซะหน่อยหนึ่ง
<laughs> แต่ควรลดละเลิกในโอกาสต่อไปนะ
ควรจะครับควรจะนะฮะ
<laughs> ครับ แล้วถ้าเป็นนอกที่ทำงานล่ะครับ
นอกที่ทำงานเนี่ยอันเนี้ยโดยเฉพาะพวกคุณผู้หญิงนะครับก็คือเดินช้อปปิ้งเนี่ยนะฮะหลีกเลี่ยงการใส่รองเท้าส้นสูงมากๆ
ครับ เอาไว้ใส่ตอนกลับบ้าน ตอนช้อปปิ้งตอนกลางวันกินข้าวให้เปลี่ยนรองเท้า
ก็ถ้าต้องเดินเยอะๆเนี่ยพยายามอย่าใส่รองเท้าส้นสูงเดินนานๆนะฮะ
แหมสวยนะ
รวมถึงกระเป๋าเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้หญิงเนี่ยเขานิยม oversize bag กัน
โอ้
แล้วก็มีของอะไรนะครับก็ยัดเข้าไปนะครับ
มันก็จะสะพายแล้วหนักข้างเดียวใช่ไหม
ใช่ปัญหาคือพอหนักข้างเดียวเนี่ยมันก็จะเกิดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อข้างเดียว นะฮะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องระวัง
ครับ
นะครับแล้วก็บางท่านเนี่ยดูหน่อยก็แล้วกันว่าอะไรที่ไม่จำเป็นอย่าใส่กระเป๋าให้มันเยอะนักบางคนนะผมนึกว่าใส่ดัมเบลมาด้วยนะ
นะ ครับ <laughs> อุปกรณ์แยะใช่ไหมแยะไประวังนะแหมเดี๋ยวตัวเอียงนะครับ
ใช่ ครับ ครับ
แล้วเวลาพักผ่อนเนี่ยเราควรจะจัดสรรยังไงพี่แก
ก็เวลาพักผ่อนเนี่ยนะฮะก็เราเองเนี่ยเราไม่ควรจะบางคนบอกพักผ่อนนะครับแต่ก็
เล่นเกม
เข้า Facebook เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเข้าโซเชียลมีเดียอยู่กับหน้าจอเล็กๆเนี่ยเป็นชั่วโมงเนี่ยไอเนี่ยมันเกิดอาการเครียดของกล้ามเนื้อตาแล้วก็กล้ามเนื้อมือ
มือถือ แล้วควรทำยังไงครับ
ก็ควรจะ หาเวลานะครับว่าวางพวกอุปกรณ์แกดเจิตของเรานะครับแล้วก็ไปออกกำลังกายซะบ้างนะครับซึ่งการออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยอันเนี้ยมันจะช่วยสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะฮะ
อ่า ครับ ครับ อืม ครับ พี่แก่ออกกำลังกายสัปดาห์ละสักกี่วันวันละสักกี่ชั่วโมงครับถึงได้ fit and firm จนถึงทุกวันนี้ครับพี่แก่
ผมพยายามที่จะออกให้ได้เนี่ยนะครับอาทิตย์หนึ่งสัก 3-4 วัน
โอ้โหอาทิตย์ละ 3-4วัน
แต่ตอนนี้แต่ทำไม่ได้
ครับ
นะฮะเพราะว่าตอนนี้งานยุ่งมากเลยก็เลยเนี่ยจะออกกำลังเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อืม
วันหนึ่งก็สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อวันละชั่วโมงนี่ขนาดแค่วันละชั่วโมงเสาร์อาทิตย์
ครับ
โอ้ยัง fit and firm ได้ขนาดนี้
ครับผม
โอ้โหพระเจ้าพระคุณนะและเช้าก็ไม่ได้กินน้ำค้างด้วย
ฮะ ฮะ ไม่มีน้ำค้างให้กิน
โอ้โหฟิตและ firm จริงๆคือพยายามอย่างเต็มที่ที่จะยังไงยังไงก็ควรจะหาเวลาออกกำลังกายบ้างใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่ครับแต่ก็ยังไงก็ตามนะฮะหลังจากสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วเนี่ย
ครับ
เราควรจะทำเขาเรียกว่ายืดกล้ามเนื้อหรือที่ชอบพูดกันว่าทำ stretching เนี่ยเพื่อที่จะช่วยสร้างความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อไม่ใช่แข็งแรงอย่างเดียวแต่ไม่ยืดหยุ่นอันนั้นก็จะเกิดอาการปวดได้
ครับ หรือไม่อาจจะกล้ามเนื้อฉีกขาดได้นะครับเอาละครับมาถึงหลักข้อที่3แล้วครับพี่แก่ครับ
นะครับ ใช่ครับ ข้อที่3นะครับก็คือปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานของเรา
ปรับเปลี่ยนวิธีทำงานหลายคนเคยชินไง
ครับ
เคยทำอะไรก็ทำอย่างนั้นแหละเคยทำอะไรก็ทำอย่างนั้นแหละ
ครับ ฮะ
เราจะทำยังไงที่เราจะปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราให้ดีขึ้นจะได้มีความสุขครับพี่
ครับก็เรียกว่าเป็นการจัดระเบียบชีวิตตัวเองใหม่เพื่อที่จะได้มีเวลาส่วนตัวมากขึ้น
ครับ
นะฮะซึ่งเราเองเนี่ยถ้าเผื่อเราอยากจะมีเวลาส่วนตัวมากขึ้นเนี่ยอันเนี้ยสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องทำงานอย่างเป็นระบบโดยอย่างเช่นเราทำ short list ว่าสิ่งที่เราต้องทำมีอะไรบ้าง
คือเราควรจะแยกเวลางานกับเวลาส่วนตัวให้ชัดเจนไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะฮะส่วนงานเราทำ short list ไปนะฮะสิ่งที่ต้องทำจัด
ครับ
priority มันไว้นะครับว่าอะไรควรทำก่อน1 2 3กำหนดเวลาเสร็จนะครับแล้วพยายามทำให้ได้นะฮะ
คือพยายามงานก็ทำให้เต็มที่เลย
ใช่ พอถึงเวลาเราจะได้ไม่ต้องทำเอาเวลา
งั้นมันล้น
ส่วนตัวเนี่ยไปทำงานซะมากเกินไปนัก
ครับ
นะครับจะได้มีเวลาให้กับครอบครัวนะครับมีเวลาที่จะไปช้อปปิ้ง
ครับ
ไปจ่ายบิลต่างๆที่มาเรียกเก็บหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ
อันนี้มีปัญหาพี่แก่คือบางคนเนี่ยเป็นคนที่บ้างานมากนะ
ครับ
ทุ่มเทการทำงานมากจนลืมไปเลย
ครับ
โดยเฉพาะลืมจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อ่ะ
ครับ
กลับบ้านไปมืดตื้อเลย
ครับ
นะอย่างนี้พอมีวิธีแก้ไขได้บ้างไหมครับสำหรับคนที่ทำงานจนลืมเลยขี้ลืมเลยเพราะว่าทุ่มเทกับงานเยอะ
ก็พวกขี้ลืมนะครับก็ขอแนะนำนะครับบริการรับชำระเงินผ่านการหักบัญชีอัตโนมัตินะครับของธนาคารกสิกรไทยหรือที่เราเรียกว่า K Direct Debit นะครับ
K Direct Debit เป็นบริการรับชำระเงินผ่านการหักบัญชีอัตโนมัติของธนาคารกสิกรไทย
ครับอันนี้จะช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาไปจ่ายค่าบริการต่างๆและไม่ต้องกลัวลืมด้วยนะครับก็คือว่าไปทำเรียกว่าสมัครนะครับการหักชำระพวกบิลต่างๆที่มาเก็บเรานะครับซึ่งต่อไปเนี่ยอย่างเช่นโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะตัดสัญญาณโทรศัพท์ละนะครับก็พอถึงเวลาเรียกเก็บปุ๊บเขาก็จะส่งใบเสร็จมานะครับแล้วก็แจ้งใน
ครับ ครับ
statement นะว่าจะตัดบัญชีเลขที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ในวันที่เท่านี้แล้วเขาก็จะตัดกันเองเลย
ครับ
นะครับอันนี้สะดวกมาก
สะด วกสบายนะ
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์มือถือค่าบัตรเครดิตค่าอินเทอร์เน็ตค่าประกันชีวิตโอ้จิปาถะมากมายเลย
ตอนนี้ของทางธนาคารกสิกรไทยเนี่ย
ครับ
ก็มีถึงประมาณ150บริการที่สามารถตัด
โอ้ โห
Direct Debit ได้นะครับ
ให้รู้กันว่าจะไม่ครอบคลุม
ใช่เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคงหมดห่วงแล้วล่ะ
ครับ แล้วสำหรับผู้ที่มีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทย
นะครับ ครับ
ถ้าจะไปสมัครบริการเจ้า K Direct Debit
ครับ
บริการรับชำระเงินผ่านการหักบัญชีอัตโนมัติของธนาคารกสิกรไทยเนี่ยจะมีแต้มต่อจะมีสิทธิพิเศษบ้างไหมครับ
ครับสำหรับผู้ที่มีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทยนะครับก็ถ้าสมัคร K Direct Debit วันนี้นะฮะถึงสิ้นปีเนี่ยนะครับเราก็จะมีกระเป๋าอเนกประสงค์1ใบนะครับมูลค่า250
ครับ
บาทเนี่ยนะครับแถมให้เลย
ครับ
นะครับ
นะมีกระเป๋าอเนกประสงค์1ใบมูลค่า250 บาทแถมให้ด้วยนะ
ครับผม
อันนี้สมัครภายในปีนี้ใช่ไหม
ใช่ครับสมัครภายในปีนี้
หรือจนกว่ากระเป๋าจะหมด
ครับผม
นะครับมาก่อนได้ก่อนนะ
ใช่
สอบถามเพิ่มเติมที่ไหนยังไงครับพี่แก่ครับ
ก็สามารถสอบถามได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาหรือ K Contact Center นะครับเบอร์โทรนะครับ02นะครับ888 8888แล้วก็กด0และกด2จะได้ไม่ต้องรอว่าเมื่อไหร่ทาง voicemail จะพูดจบสักทีนะครับ
<laughs> ดีครับดีครับเอ๊ะพี่แก่แล้ววันเสาร์เนี่ยเดี๋ยวนะวันเสาร์อาทิตย์นี้บอลพรีเมียร์ไม่เตะเป็นบอล FA ครับใช่ไหม
ใช่ครับ FA ครับนะครับถ้วยที่ไม่ต้องการผู้แพ้
ใช่โอ้โห
คือแพ้ตกรอบไปเลย
บอลน็อกเอาท์ใช่ไหม
ใช่ไม่มีสิทธิ์แก้ตัวครับ
ครับเอาคืนวันเสาร์ก่อน
ครับ
นะฮะวันเสาร์นี้อาร์เซนอลเตะใช่ไหม
ใช่วันเสาร์
อาร์เซนอลด้วยแมนยูด้วยใช่ไหม
ใช่ครับทั้งอาร์เซนอลคือคู่อาร์เซนอลจบก่อนนะครับก็อาร์เซนอลเริ่ม 5 ทุ่ม
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็จบแล้วแมนยูเริ่มเนี่ยเที่ยงคืนครึ่ง
อาร์เซนอลเจอกับรู้สึกจะเป็นบริสตอลใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับตอน 5 ทุ่มแล้วก็แมนยูเจอกับฟูแล่ม
ครับผม ครับ
อ้าวเบอร์บาท็อปลงเปล่า
ก็คงได้ comeback home อีกครั้งหนึ่ง <laughs> เบอร์บาตอฟอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ทางเฟอร์กี้เห็นว่าเนี่ยคิดผิด
ที่ปล่อยฉันไป
ใช่ครับ
เที่ยงคืนครึ่งฮะของคืนวันเสาร์นะครับ
ครับ ครับผม
แมนยูเจอกับฟูแล่มนะฮะ
ครับ
FA ครับนะฮะ
ฮะ
วันอาทิตย์ก็ FA ครับนะฮะเช่นเดียวกันนะครับเชลซีก็เตะลิเวอร์พูลก็เตะนะครับ
ใช่ ใช่แต่เชลซีเล่นหัววันหน่อยทุ่มหนึ่ง
เล่นหัวค่ำเลย
นะฮะ ส่วนหลังจากนั้นพอช่วงดึกหน่อย 5 ทุ่มนี่ก็ลิเวอร์พูลเล่นกับโอแฮม
ครับนะรู้สึกเยือนทั้งคู่เลยเชลซีก็ไปเยือนลิเวอร์พูลก็ไปเยือนนะครับ
ใช่ ครับ
เชลซีนี่เตะทุ่มหนึ่ง แล้วก็ลิเวอร์พูลนี่เตะ 5 ทุ่มนะครับ
ครับผมเชียร์ซัวเรสนะ
เซซูเลส
ถึงเป็นแฟนผีนี่ผมว่าซัวเรสนี่เล่นดีมาก
นะครับ พุ่งก็พุ่งน้อยลงนะ
ใช่
ใช่ไหมก็พุ่งน้อยลง
ความประพฤติดีขึ้น
นะครับก็ถามว่าเก่งไหมผมว่าถ้ามองกันจริงๆตัดเรื่องพุ่งไปนะผมว่าเก่งนะ
ใช่
ต้องยอมรับเลยว่าซูเรสนี่เป็นนักบอลที่เก่งนะครับ
ใช่ผมยังเสียดายเลย
เสียดายว่า <laughs> เสียดายว่าน่าจะมาเล่นให้เราดูเร็วกว่านี้ใช่ไหม
น่าจะซิลมาซะก่อน
นะครับคืนวันอังคารก็มีใช่ไหม
ครับ วันอังคารนี่แอสตันวิลล่ากับนิวคาสเซิล
นะครับแอสตันวิลล่ากับนิวคาสเซิลนะตี 2:45 นอนดึกกันอีกแล้วนะครับดูบอลนี่มันมีความสุขตรงไหนพี่แก
ครับ ใช่ ฮะ ก็อย่างน้อยนะครับเวลาเชียร์บอลนะครับก็ไม่ต้องนั่งนิ่งๆอ่ะนะฮะโยกซ้ายโยกขวา พอดูบอลเสร็จนะก็คือตอนดูบอลอะดรีนาลีนมันก็หลั่งนะครับ มันก่อให้เกิดความสุข
ครับ
อย่างหนึ่งนะครับ
นะกลับไปปิดท้ายประเด็น5แต้มหน่อยตอนนี้แมนยูนำแมนซิอยู่5แต้มเนี่ยคิดว่าจะสามารถนำได้ตลอดรอดฝั่งไหมม้วนเดียวจบไหม
แหมผมก็ลุ้นนะแต่อย่างว่าบอลกลมๆนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าแมนซิตี้เนี่ยนะฮะทีมเขาปึกจริงๆโอ้เห็นซิลบาเล่นนะครับโอ้เนี่ยเดี๋ยวถ้ากุลหายเจ็บกลับมาอีกนะโอ้อันนี้ก็เหนื่อยหน่อย
ครับ แล้วก็ตูเล่กลับมาจากบอลแอฟริกาเนชั่นคัพใช่ไหม
นะครับ ใช่
โอ้โหกลับมา full team เพราะฉะนั้น5แต้มเนี่ยยังไงก็ยังคงหนาวหนาวร้อนๆอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ปีที่แล้วเจอมาทีหนึ่งแล้ว
ใช่เจอมาทีนึงแล้วนะ
ฮะ
ปิดท้ายด้วยฟอร์มของโรบินฟานเพอร์ซี่หน่อย
ครับก็ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆนั่นแหละคุ้มจริงๆใช่ครับคุ้มจริงๆ
ไม่มีอะไรคุ้มมากกว่านี้แล้วนะ ปีนี้ขอสักอยากเห็นฟานเพอร์ซี่ยิงเฉพาะในลีกสัก30ลูกก็แล้วกัน
คือผมว่าปีนี้ทำให้ผมรักอาร์เซนเวนเกอร์ขึ้นอีกเยอะเลย
ทำไมครับ
ก็อุตส่าห์ส่งของขวัญมาให้
โอ้โห
ไม่รักได้ไง
<laughs> เอาละก่อนที่แฟนปืนก็จะงอนนะเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับพี่แก่ครับ
ครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พี่แก่ของเรานะครับคุณปรเมศ พรหมบุรีท่านผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสฝ่ายพัฒนาธุรกิจลูกค้าบุคคลธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับเอาละครับเราพักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้ากลับมานะครับช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน รายการ Money Shot เดินบัญชีเพื่ออนาคตกับ K Group สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
มนุษย์เงินเดือนแบบผมน่ะหรอครับ ชีวิตก็ธรรมดาจะพิเศษก็เพราะมีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทยนี่แหละ เพราะจะฝากเงินก็ได้ดอกเบี้ยสูงพิเศษ หรือจะกู้บ้านผ่อนรถหรือขอสินเชื่อก็ได้ดอกเบี้ยต่ำพิเศษ จนใครๆคิดว่าผมเป็นคนพิเศษ คุณเองก็เป็นคนพิเศษแบบผมได้ แค่มี K Payroll Benefit บัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทย ใช้ความพิเศษของคุณวันนี้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา
นี่คือเสียงจากความประมาท นี่คือเสียงจากการขาดสติ นี่คือเสียงจากความไม่ระวัง มาร่วมกันลดเสียงจากอุบัติภัยให้หมดไปจากท้องถนน เพียงแค่ใช้สติมากขึ้น เท่านี้ทุกชีวิตที่ร่วมทางก็ได้กลับไปหาคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์ ด้วยความห่วงใยจากปตท.
ระเบิดศึกก่อนเปิดฤดูกาลไทยลีกในช้างชลบุรีอินวิเทชั่น 2013 4 ทีมจากไทยพรีเมียร์ลีกนำโดย ฉลามชลชลบุรี FC เจ้าภาพ กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดแชมป์ไร้พ่าย โลมาฟ้าขาวพัทยายูไนเต็ด และช้างศึกยุทธหัตถี สุพรรณบุรี FC น้องใหม่ไทยพรีเมียร์ลีก พร้อมด้วยบินเยืองจากเวียดนาม และปูซานไอปาร์คทีมชั้นนำจากเคลีกรวม 6 ทีม ร่วมโม่แข่งสนั่นเมืองชล SMM TV ยิงสดทุกคู่จากชลบุรีสเตเดียม ตั้งแต่เวลา 16:30 น. 24-30 มกราคมนี้ รับชมความมันผ่านทางดาวเทียมระบบ C band ความถี่ 3585 V 30,000 และเคเบิลทีวีทั่วประเทศ และรับชมได้ทั่วเอเชีย ช้างชลบุรี Invitation 2013 ทัวร์นาเมนต์ยิ่งใหญ่ที่ไม่ใช่แค่แมตช์อุ่นเครื่องสนับสนุนการถ่ายทอดสดโดย นมไทยเดนมาร์กกระเบื้องตราเพชร รถจักรยานยนต์ซูซูกิ SCG
96 Sport Radio คลื่นกีฬาและสาระบันเทิง เสนอข่าวกีฬา สนับสนุนโดย
ยาดมตราโป๊ยเซียน
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน พิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียน กลิ่นหอมเย็นจากสมุนไพร
สวัสดีค่ะมาติดตามข่าวจากทีมข่าว 96 Sport Radio ดาวิด ลุยส์บาดเจ็บกล้ามเนื้อจะไม่สามารถลงสนามให้กับเชลซีได้อย่างน้อย 2 สัปดาห์อีกสักครู่มาติดตามรายละเอียดค่ะ
เคยไหมแค่มองตาใจก็สั่น
ใหม่ Hilux Vigo Champ TRD Sportivo ไฟ LED ใหม่ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน
อยากจะรู้จักให้ลึกถึงข้างใน
ภายในดีไซน์สปอร์ต
ว่านุ่มนวลสักแค่ไหน
ช่วงล่างพิเศษ DTS Plus ขับนุ่มอีกขั้น ทรงตัวเหนือชั้น
อยากรู้นะเขาเป็นใคร
Hilux Vigo Champ TRD Sportivo เกาะถนนหนึบ เรื่องประหยัดน้ำมัน เรื่องจิบจิบ
มาติดตามรายละเอียดข่าวค่ะดาวิดลุยส์ปราการหลังของเชลซียักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษถูกอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเล่นงานหลังจากลงสนามเป็นตัวสำรองเพียง 22 นาทีจากเกมแคปิตอลวันคัพนัดที่บุกไปเสมอกับสวอนซี 0-0 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาและจะไม่สามารถลงสนามให้กับต้นสังกัดได้อย่างน้อย 2 สัปดาห์แต่ก็ต้องรอผลการตรวจเพื่อยืนยันอาการและระยะเวลาพักผ่อนอย่างน้อยให้แน่นอนอีกครั้งทั้งนี้การขาดหายไปของลุยส์นั้นถือว่าส่งผลกระทบกับทีมเล็กน้อยเนื่องจากดาวเตะชาวบราซิเลียนเป็นตัวแทนที่ดีในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับระหว่างที่จอห์นโอบีมิเกลไปสู้ศึกในแอฟริกันเนชั่นคัพส่วนในแผงหลังก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีของจอห์นเทอร์รี่ที่จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงเพราะหายจากอาการบาดเจ็บแล้วกลับมาติดตามข่าวกีฬาได้อีก1ชั่วโมงข้างหน้ากนิกาตระกูลสาสวัสดีค่ะ
สนับสนุนการเสนอข่าวกีฬาโดย
ยาดมตราโป๊ยเซียน
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกันพิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียนกลิ่นหอมเย็นจากสมุนไพร
มนุษย์เงินเดือนแบบผมน่ะหรอครับ ชีวิตก็ธรรมดาจะพิเศษก็เพราะมีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทยนี่แหละ เพราะจะฝากเงินก็ได้ดอกเบี้ยสูงพิเศษ หรือจะกู้บ้านผ่อนรถหรือขอสินเชื่อก็ได้ดอกเบี้ยต่ำพิเศษ จนใครๆคิดว่าผมเป็นคนพิเศษ คุณเองก็เป็นคนพิเศษแบบผมได้ แค่มี K Payroll Benefit บัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทย ใช้ความพิเศษของคุณวันนี้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา